สวัสดีครับพี่น้องวันอาทิตย์ มื้อนี้เข้ากลุ่มครับมื้อนี้ไปกับอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ทุนกับอาจารย์ตู่ พุ่นแหละครับปลายทาง คลอง10หนองเสือครับผม เล่นป้ากินข้าวป้าครับผมตามภาษา คนเล่นนกแหละครับผม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจุดหมายวันนั้นนั่นดอก ไปเรื่อยๆก่อน หูเนาะ
บอก
<laughs>
โอ้ยนี่ มีส่วนร่วมตรงนี้
บอกแล้วว่ามันต้องมาจับขึ้น
บอกแล้วมันต้อง
คือเหยียบเลย
บอกแล้วว่ามันต้องมาต้นกระเดาต้นนี้แท้
ที่เรียกว่าผมไปใช้ตัวนี้มันยันเช่นหลังนี่มันมานั่น
บอกแล้วบอกแล้ว
แมน
การตู้บอกว่ามันต้องเขาต้นนี้แท้
เสียงเล็ก
ไปจับ
ตัวนี้เรียกใส่กุกบ่สองกุกบ่ มันคนละตัว
ตัวนี้แหละเรียกตัวนี้
เอาอยู่อันนั้นน่ะ นี่ครับผม มือนี้ปลดล็อกแล้วผมอ่ะ ค้อนบน ข้างอะไรสิเลยไม่ได้ยากเด้ นี่ครับผมค้อนบนผมจัดแล้วเนี่ย ผู้ เอาลงให้อาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์ทุนมานี่ ผู้อาวุโส
เดี๋ยวจะจับมันละ
อันนี้สายวิจารณ์ครับ
เดี๋ยวจะจับนกเขาละนกเจ้าของบ่มัน
ครับผม
แต่เฮ็ดพะเนียดมันซื้อ
ได้แล้วตัวนี้เสียงดีเลยครับผม
แต่เจ้าของเอาไปต่อบ่มัน
มีคารม ตามนั่งฟังนะนี่ครับ
คู่อยู่ไสอาจารย์
บ่สิบ่เอานะครับ
อาจสิบ่เอาดอกแต่ว่าค่าเสียงดี
แต่ว่าเสียงดีเสียงดี
อาจารย์ตู้จับเบิ่งดู
ปลดอาจารย์ถูก มันก็เดี๋ยวมันเป็นเด้
เออคอนลงสิคืออยู่ติดแอดแปดอยู่
ว่าผมพาเลยผม นั่น เป็นไง
โอ้งามอยู่ดำดีใช่ปะ ดำขึ้นเลยปะ
สวดไปทั่ว
เนี่ยมันมาใส่เนี่ยทีแรกว่าแล้วเราต้องจับนี่ดึงขึ้นบ่มีควันเนาะ
อาจารย์ตู้ว่าเอามาใส่ต้น
ที่ดี
นี่กี่ดีก็เดียบเลยแล้ว
กระเดาต้นนี้แต่ที่แรก
ปลดเต้งได้เลยนี่ปลดเป็นบ่ได้นี่ ลาออกจากวงการได้ปะ
นี่ได้ถือถุงซื้อด้วย
โหดมากเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่แล้วตัวนี้
เอาปลดไปควันบนคนละควันสุดนั่นเด้
เฮ้ย
อย่าบอกให้
คนน่ะคู่กากาก็อีก
เอา
เอาไปวิจารณ์ผมหุ่น เอาละมันนี่ สบายแล้วมันนี่ปลดล็อกแล้วมันนี่
ใส่อีกคู่นึง งามอยู่
งามอยู่
คาลมดีคาลมดี
ครับครับครับ
คักๆส่งให้อาจารย์ต่ำมั้งเลย
งามไปใส่
เต็มที่อะไรว่า80ใช่แล้ววะ80หรือ90แล้ววุจำไม่ได้แล้ว
มีบัวแต้มหน่อยๆมีบัวหน่อยๆ
เอาครับผม นี่บ่เต็มเลย
ทำไร
ก็บ่หลายปานใด
นี่น้อยนี่น้อยชุดนึง
น้อยเดียว ยังไม่ยัง
จักหางจักดอก
31เด้
นำทหางมือเลย
13 12นั่นแหละ
เห็นไหม
2 3 4 5 6
ดำปะ
สามกูก็เอามึงเดี๋ยวเอาเลย
โอ้ดำอยู่เลย
เราดำดีปื๊ดเด้ใจดีครับ
ทำดี เอาใช้สูง
บ่ได้มา ถือไปกันเอาพูดถือถุงเนาะ
คือ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปกัน
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เป็น
ครับผมหาไม้ต่อไปครับผม
มาแต่ใส่มาแต่
ออกจากเฮียนเพิ่นเด้ ใช่หมายใดต่อไปเขาขังไหนวะเขาจะไปพอนกดีเด้ วางเด้
ย่างนก
กินแต่ขังนอกกินแต่
คนนะ
นั่นเลย โอ้ได้ใส่เจิมไม่กงไม้แล้วมั้เนี่ย จมกงไม้เด้เนี่ย
จ้อยเถอะ
ฮะ นี่แตกแรง
บ่จ้อยปานใดก็จ้อยเตะบ่เต็มปานใด
ไปบ่ โอ้มันไม่ได้กินเขา หนานี่เนาะ
นิ่มเด็ด
คนบ่ กิน
หลุดกัน
เขานั่นบ่ ขาม แข็งนี้บ่แข็งอุ่มดี
แข็งไง
จอดรถกวนจะมาไฟกันเลย
จอดเกินตีนเลย
เอาการว่ามีคนเนาะ
อะไรกันนะ ต่อนก โอ้ ใช้ตรง
อันนี้ซอยนี้มันทะลุไหมครับหรือเป็นซอยตันครับ
ฮะ
ทะลุไหมครับ
ไม่
ไม่ทะลุไหมใช่นี่ใช่นี่ใช่
อะไรนกอะไร มันสิบ่ดีนบ่
นกเขาครับ
เอาละ มันอุ้มดีดังนั่น
มันก็ต่อได้ครับปล่อยบ่
ฮะ มันเป็นเขี้ยใหม่บ่ดัง มันบางอุ้มเอาแล้วอาจารย์พัว
อืม
อยู่แต่เสานั่นล่ะ
มันเขี้ยใหม่ทั้งนั้นมันเลยเข้า
เขามันถึงทาง
หมอนั่นเลยเสียงคู่กับกัน
เขามันถึงทาง
ตั้งไปตั้ง
น้ำสายไฟมันนี่ล่ะ
น้ำสายไฟ
โอ้
มันเรียน พัว
บัดนี้ละ
สายนั่นไปใส่
ขึ้นเลยป่ะเนี่ย
ส่วนตัวนี้มาเลย ลองนี่ละ ลองนี่ละอาจารย์โอ้ย เรียบร้อยโอ้ย เอาไปตั้ง
อ๋อนี่เราค่อยมันค่อยมัน
ก้อนคนนี้ไปใส่
อืม
นี่ล่ะมันสายไฟน่ะ
ไก่ไก่
นี่ล่ะเขาเดิน
เอาลองนี่ละ เฮ้ย
กระโดดมากันกระโดดขึ้นมา โอ้ยสี่แม่
หัวดอกนี่ละ ดอกนี่ละอาจารย์โอ้ย
<laughs> เออปลดล็อกแล้วเว้ยวันนี้พะเนียดไหม
ได้
แต่
เราบ่ายนะ
เนี่ยแดงวะ
บ่ายที่หลายเลยดิ
เป็นบ้าเป็นบอเสียเสียนะครับต้นลงไป
นั่นตัวนึง
เนี่ยมันเป็น น้ำออกมา
เนี่ยผู้ใดบ่ฮู้แล้ว
โอ้ครับดูนี่ก็จะได้เกือบ20 กว่านาที
บอกกันเอามาใส่มึงดู
ลีลาดี
บอกกันเอามาใส่มึงดูห้างมันยังเต็มอยู่ กินก้อยนก
พะเนียด ไม้ของอาจารย์ทุนครับไม้ตาลไม้ตาล
ไม้ตาลไม้ตาล
ไม้ตาลอย่างดีโอ้เหยียบในแพคูด้วยเนี่ย ดีโดครับสายคูครับ สายคูต้องยกให้เขาละสายคู คูปั่นคูปั่นงูเขา
บกคู่แต่ในน้ำ
ไปเขาถ่ายผมพุ่นเหรอ
บกคู่แต่ในน้ำ
บ่คูดในน้ำ อันตัวใดคูดในน้ำได้สีชื่อหรือตัวละหมื่นก็สีชื่อ
สาย โอ้มันมีสายข้างล่างมัน
แม่น
มันเลยโดดลง
นั่นหรอเลย
เร็วอย่าพูดมากเร็ว
ปลดล็อกแล้วปลดล็อกถึงนกถึงคนบ่เออถึงนกถึงนกเงียนบ่
หาง ตัวนี้ นกมันมีแต้มแล้ว ปลดล็อกเขาเนี่ยซื้อ
ครับผมของสิบหนองเขียมื้อนี้ หากินตำหูจักสีแสบบ่ทั้งเนี่ย
ชื่อหมดแล้วชื่อมัน ชื่อผงชูรสนั่นไปนั่นจักหน่อย ชื่อของมันก็ดี กินแล้วก็
เอามาพี่โฮมแบบมาพี่จานอยู่โฮมแบบ
มาเพียไม่โฮมเพีย เขาล่ออยู่เพีย
เอาไว้ใส่วิจารณ์มันก็เดี๋ยวมันเป็นเด้
แดงก็ไม่ดี
แต่แต่แทงแต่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  ดิ้ง
อ้าว
หาน้ำได้ไหมล่ะ
อ่ะดับ
เจ้าตู้
ตู้วิจารณ์กันเลยครับ
โอ้สวยงามสวยงามเลยโอ้ปากปีกแตกไปเลยป่ะ
สวยงาม โอ้
ฮะ
ปีกแตกแบบพะเนียดเชียงเลย
โอ้ทางมัน
เนี่ยไม่ตาลย่างดีเลย ย่างร้ายย่างสวยครับนี่
ครับ
โอ้บินแท้
เห็นว่าขาโดยเฉพาะครับ
ไม้ตาล
สายโหด
เอามาเอาเหนียวมาเทียด
มันบ่ถือว่าเชียงนะ
ใครสนใจก็ได้ครับ
พูดนะ
1,600รวมส่ง
อุ้ย
เดี๋ยว
จะไปว่าได้ยิน
ไม่ จะล้างนี่บ่
อย่างนี้บ่ขาย
นกคือดาบคือมีอันเดียวตัวนั้นก็มีอันเดียว
อีหยัง
เตรียมนี่น้อยๆ
เอาไปบ่ปล่อยบ่
เอาอยู่บ่
เอาบ่
เมียมันนำมาอยู่เด้ขาหน่อย
ยัดเข้ากรงไว้เอาอย่างเดียว
ขาหน่อยว่ะตัวนี้
อาจารย์บัวยังไงดิ
เอา
ขาสั่นดีอยู่นี่
บ่
ไปไว้ก่อน
ขาบ่ใหญ่คือตัวมัน
เอาไปจัดไป
เอาอย่างเดียว
เอาอย่างเดียวไว้ก่อน
เกียร์กว่าหน่อยนึง
มีแค่เราอย่างเดียว มีแค่คุณ
เอาอย่างเดียว
เอา
<laughs>
เอาไปไว้ก่อนแมลงโชว์แต้มอีกที
เลี้ยงขึ้นหาวครับ
ไป
ไปเอาพ่อ
ไป
หาหมายไหมเขา
จบทริปครับ
จบ
จบที่ห้ายังก็ไป
ทริปนี้จบครับไปที่ใหม่ครับ
<laughs> จบทิป
ที่นี่
อ๋อจบที่นี่ไปที่ใหม่
จบทิป จบทิปไหมนี่
อย่าเด้อ
ตัวนี้พี่ดี
หากินได้นะ
ตัวนี้พี่ตัวว่าไข่บ่พี่
นะ นี่มันกินได้เนี่ย